สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดขอเชิญรับฟังครับ
แม้ต้องทนทุกข์ใจ ผู้เดียวลำพัง เหมือนไม่มีหนทางความหวังอะไร อย่าหวั่นไหว ขอเพียงเชื่อในพระองค์ อย่าเดินหลง หัน มา พึ่งพระเยซู ขอให้ใจมั่นคง เฝ้าอ้อนวอน ไม่สั่นคลอนขอเธอ ได้เชื่อวางใจ พระองค์ทรงสัญญาไม่ทิ้งเราไป อดทนไว้พระองค์จะเข้ามา ให้เรารอคอยในพระองค์ ให้เรารอคอยในพระองค์ พระองค์จะทรงปลดปล่อยความทุกข์ให้หลุดพ้นไป ให้เรารอคอยในพระองค์ ให้เรารอคอยในพระองค์ แล้วเราจะยืนขึ้นใหม่ด้วยกำลังจากพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ ขอให้ใจมั่นคง เฝ้าอ้อนวอน ไม่สั่นคลอนขอเธอ ได้เชื่อวางใจ พระองค์ทรงสัญญา ไม่ทิ้งเราไป จะไม่ทิ้งเราอดทนไว้พระองค์ จะเข้ามา ให้เรารอคอยในพระองค์ ให้เรารอคอยในพระองค์ พระองค์จะทรงปลดปล่อยความทุกข์ให้หลุดพ้นไป ให้เรารอคอยในพระองค์ ให้เรารอคอยในพระองค์ แล้วเราจะยืนขึ้นใหม่ ด้วยกำลังจากพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์ But those who wait upon the Lord shall renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not go weary. They will walk and will not faint. ให้เรารอคอยในพระองค์ ให้เรารอคอยในพระองค์ แล้วเราจะยืนขึ้นใหม่ ด้วยกำลังจากพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับรายการจุดประกายให้คิดเป็นรายการที่ท้าทายให้ท่านได้คิดตามจากข้อคิดคำสอนในพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันของเราท่านๆนะครับว่าเมื่อเราได้ดำเนินชีวิตอย่างนี้มีพฤติกรรมอย่างนั้นและมีทัศนคติต่างๆเหล่านี้เนี่ยพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนอย่างไรและมีทัศนคติที่จะทำให้เราได้มีความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นมีความคมชัดในการดำเนินชีวิตแต่ละวันเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติสุขอีกทั้งมีความเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อนำพาชีวิตให้ก้าวเดินต่อไป จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง และประสบความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จที่มีแต่ความชื่นชมยินดี ในวันนี้ตั้งหัวข้อไว้ว่า ปากกับใจที่ตรงกัน หรือคำพูดเนี่ยมีความสำคัญยิ่งต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เพราะฉะนั้นการพูดหรือปากจึงมีความสำคัญในการที่จะเสริมสร้างหรือทำลายความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน อีกทั้งนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตัวเอง และอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุข เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ค่อนข้างผิดหวังกับการกระทำของคนบางคนที่ว่า คนคนนี้เนี่ยไม่น่าคบหาสมาคมด้วย เพราะเป็นคนที่พูดปากกับใจไม่ตรงกัน หรือพูดอย่างทำอย่าง หรือดีแต่พูด คำพูดกับการกระทำเนี่ยมันสวนทางกัน ถ้าเป็นเช่นนี้เราจะเชื่อและไว้วางใจในคำพูดที่ออกมาจากปากของคนแบบนี้ได้อย่างไร ทั้งนี้ก็เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบพูดอะไรพล่อยๆ อย่างไม่รับผิดชอบ พูดอย่างไร้สาระ พูดแบบไม่มีหูรูด และพูดโดยไม่ได้คิดคำนึงมาก่อนว่าเมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ยจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่ง ที่ได้ยินได้ฟังเดือดร้อนหรือมีความไม่พึงพอใจหรือไม่ คำพูดที่ออกจากปากไม่ตรงกับสิ่งที่อยู่ในใจเอาเสียเลย คนอย่างนี้เนี่ยคบไปก็รังแต่จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตน เพราะฉะนั้นเลิกคบแล้วก็ไม่สุงสิง ไม่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันก็จะดีกว่า เรื่องราวเนี่ยมันคล้ายๆกับกษัตริย์ดาวิดที่มีความรู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์กับคนที่พูดแบบปากกับใจไม่ตรงกัน คนที่พูดโดยขาดความรับผิดชอบ หาสาระไม่ได้ เพราะยิ่งคบไปก็ยิ่งทำให้ชีวิตตกต่ำอย่างไม่มีวันสิ้นสุด อันที่จริงกษัตริย์ดาวิดเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่ง ในประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอล เป็นผู้ที่กอบกู้บ้านเมือง แล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้านเมือง เป็นสหราชอาณาจักร เป็นอาณาจักรที่มีความเข้มแข็งมั่นคงเป็นปึกแผ่น จนกระทั่งผู้คนหรือประเทศต่างๆที่อยู่รอบด้านเนี่ยต่างพากันสวามิภักดิ์ต่อพระองค์นี้ ในเวลาเดียวกันกษัตริย์ดาวิดก็อาจจะมีจุดอ่อนบ้างในบางเรื่องนะครับ เพราะแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็มีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวของพระองค์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ทำผิดพระเจ้าก็ไม่ทรงพอพระทัย แต่ในที่สุดเมื่อพระองค์กลับใจและยอมสารภาพยอมที่จะเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ พระเจ้าก็ทรงอวยพระพร ในเรื่องนี้เนี่ยท่านได้ร้องทูลต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดช่วย เพราะคนที่เดินตามทางของพระเจ้าเนี่ยมันไม่มีอีกแล้ว มันหายไปไหนหมด และคนสุจริตเนี่ยได้อันตรธานไปจากบุตรทั้งหลายของมนุษย์ ทุกคนพูดคำมุสาโกหกหลอกลวงต่อเพื่อนบ้านของตน คนเหล่านี้พูดด้วยริมฝีปากที่ป้อยอและสองใจ อันนี้เป็นคำกล่าวของกษัตริย์ดาวิดจากพระธรรมสดุดีบทที่ 12 นะครับ คำกล่าวนี้สะท้อนเห็นความจริงที่ว่า แม้บางคนจะพูดเก่งชนิดที่สามารถพูดจนลิงหลับได้หรือสามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังให้เคลิบเคลิ้มหลงไหลไปกับคำพูดอันหวานหูคำพูดที่ยกยอปอปั้นทำให้หัวใจลำพองแต่บางครั้งบางคราวคำพูดแบบนี้เนี่ยต้องฟังหูไว้หูครับเพราะว่าบางทีคำพูดที่ป้อยอยกยอปอปั้นจนเกินเลยหรือเกินความเป็นจริงเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยลำพองใจแต่ในเวลาเดียวกันมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาพูดก็ได้หรือบางครั้งอาจจะหาสาระและความจริงใจในคำพูดเหล่านั้นแทบจะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราถึงได้ยินคำที่มีคนที่ค่อนขอดกันว่าบางคนเนี่ยคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองก็แปลว่าพูดเก่งเป็นต่อยหอยพูดได้พูดดีแล้วก็พูดแล้วทำให้คนเชื่อทำให้หลงไหลเคลิบเคลิ้มไปเนี่ยเพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ยมันมีพนันมีแต้มต่อมากกว่าที่จะเป็นคนรูปหล่อหรือรูปสวยก็ได้ คนพวกนี้มักเอาตัวรอดและคำนึงถึงแต่ประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักสามารถที่จะพลิกลิ้นและกลับกรอกได้ในทุกสถานการณ์คนเหล่านี้บางทีเนี่ยถ้าพูดโดยไม่รับผิดชอบพูดเพื่อจะเอาประโยชน์แก่ตัวเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้อย่างไรก็ตามคนที่พูดกลับกรอกเช่นนี้ก็ไม่สามารถที่จะดำรงคงอยู่ได้อย่างยั่งยืนตลอดไปเพราะสักวันหนึ่งคำพูดของเขาก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลตามที่เขาพูดไปในที่สุดก็ไม่ได้รับความไว้วางใจจากใคร แล้วก็ไม่มีใครที่จะสนใจฟังคำพูดของคนเหล่านี้อีกต่อไปเป็นการพูดแบบให้มันล่องลอยไปตามลมพูดเพื่อจะได้ประโยชน์เมื่อได้สมประโยชน์แล้วเนี่ยก็ลืมคำพูดเหล่านั้นไปซะคนอย่างนี้เนี่ยคบไม่ได้ครับเชื่อใจไม่ได้ส่วนคนที่พูดตรงไปตรงมาแบบขวานผ่าซากหรือบางครั้งบางคราวพูดแบบมะนาวไม่มีน้ำเนี่ยก็มักจะไม่ได้รับความนิยมชมชอบจากผู้คนทั่วไปเท่าใดนักคำพูดที่ออกมาจากใจ ที่คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นสามารถที่จะพิสูจน์ถึงความจริงใจได้จากผลงานที่ปรากฏหรือสิ่งที่ประจักษ์แก่ตาในระยะเวลาสั้นหรือเวลาที่ผ่านพ้นไปแล้วแม้เราจะเห็นด้วยกับคำพูดที่ว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายแต่ในความเป็นจริงก็เช่นเดียวกันครับคือคนที่พูดจริงและพูดตรงก็มักจะตายก่อนเสมอ แต่นั่นก็ถือว่าเป็นการตายที่มีเกียรติไม่เหมือนกับคนที่พูดจาหว่านล้อมปอกลอกยกยอปอปั้นปั้นน้ำเป็นตัวไปวันๆคนเหล่านี้อาจจะอยู่รอดไปวันๆแต่ว่าในระยะยาวนั้นเป็นคนที่ไม่มีเกียรติและไม่มีคนเคารพนับถือหรอกครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยกษัตริย์ดาวิดจึงทูลขอต่อพระเจ้าว่าขอพระเจ้าเนี่ยทรงตัดริมฝีปากที่ป้อยอออกเสียสิ้นและลิ้นที่พูดจาเย่อหยิ่งนั้นด้วยคือบรรดาคนที่กล่าวว่าเราจะชนะด้วยลิ้นของเรา ริมฝีปากของเราเป็นฝ่ายเรา ใครจะเป็นนายเรา อันที่จริงคำพูดเนี่ยมันเป็นนายนะครับเมื่อพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะผูกมัดตัวเราไปด้วยแม้ว่าคำพูดที่พูดออกไปนั้นเป็นเพียงลมปากแต่ผู้คนที่ได้ยินได้ฟังเขาก็จดจำแล้วก็จะติดตามผลงานว่าสิ่งที่เราพูดนั้นมันก่อเกิดให้เป็นผลเป็นจริงเป็นมรรคเป็นผลได้มากน้อยแค่ไหนสิ่งที่เราต้องตระหนักอยู่เสมอว่าคนที่พูดจาไม่มีร่องไม่มีรอยใช้ลิ้นของตัวเองตวัดไปวันๆเนี่ยไม่ได้เป็นความปิติยินดีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเลยพระเจ้าไม่ได้ยินดีปรีดากับคนที่ฉลาดพูดคนที่พูดเก่งคนที่หว่านล้อมคนอื่นได้เก่งแต่พระองค์ทรงพอพระทัยกับคนที่มีความจริงใจมากกว่าพระองค์ทรงรังเกียจคนโกหกหลอกลวงด้วยซ้ำพระเจ้าตรัสว่าเราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เพราะคนยากจนถูกข่มเหง และคนขัดสนนั้นคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดจากการกระทำของคนที่พูดเก่งคนที่มีอำนาจวาสนาคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็ใช้ตำแหน่งหรือความสามารถพิเศษเหล่านั้นกดขี่ข่มเหงผู้อื่นพระเจ้าบอกว่าเราจะจัดเขาไว้ในที่ปลอดภัยจากคนที่พ่นความร้ายใส่เขาหมายความว่าคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบคนที่ถูกกระทำย่ำยีคนที่ถูกคนที่พูดเก่งกว่าเนี่ยทำให้เขาต้องเคลิบเคลิ้มหลงไหลเนี่ยพระเจ้าจะทรงโปรดกีดกันคนเหล่านี้ไว้คนที่ถูกกระทำเนี่ยจากภัยที่ร้ายของคนที่พ่นใส่เขาเหล่านั้นท่านดาวิดจึงเปรียบเทียบพระดำรัสของพระเจ้ากับความว่างเปล่าในคำพูดของมนุษย์ที่ว่าพระดำรัสของพระเจ้าเป็นพระดำรัสที่บริสุทธิ์เป็นพระดำรัสที่มั่นคงแน่นอนและเป็นความจริงพระดำรัสของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนเงินที่หลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินแล้วถึง7ครั้งก็คือหลอมแล้วหลอมอีกจนกระทั่งเงินเนี่ยบริสุทธิ์หมดจดเพราะฉะนั้นพระดำรัสของพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นเมื่อพระดำรัสของพระเจ้าเนี่ยบริสุทธิ์หมดจดแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยไม่ได้ทำให้ใครต้องหลงเคลิบเคลิ้มแล้วต้องเสียผู้เสียคนแต่ถ้าใครก็ตามที่ฟังพระดำรัสของพระเจ้าและนำกลับมาไตร่ตรองพินิจพิจารณาให้รอบคอบเราก็จะพบว่าพระดำรัสของพระเจ้านั้นทำให้ชีวิตของเราเจริญงอกงามและนำความก้าวหน้ามาสู่ตนทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขและได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วไปเมื่อเราประพฤติปฏิบัติตามพระดำรัสตามคำสอนของพระเจ้าพระดำรัสหรือคำสอนของพระเจ้าจึงมีค่ามากเหลือเกินมีค่ามากพอที่เราจะเชื่อฟังเมื่อเชื่อฟังแล้วเนี่ยไม่ใช่เชื่อฟังเฉยๆแต่ต้องทำตามและปฏิบัติตาม ในการดำเนินชีวิตเมื่อเราทำเช่นนี้ชีวิตของเราก็จะมีความสุขและประสบความเจริญงอกงามพระดำรัสคำสอนของพระเจ้าจึงสามารถปกป้องคุ้มครองเราจากคนหลอกลวงคนที่เอารัดเอาเปรียบเราได้ทำให้เรามีจุดยืนที่มั่นคงสามารถหลุดพ้นจากการถูกชักนำให้หลงผิดจากคำพูดพล่อยๆเหล่านั้นทำให้เราสามารถที่จะต่อต้านคนที่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดบกพร่องแล้วชักจูงให้เราลงไปเกลือกกลั้วอยู่กับความผิดพลาดบกพร่องเหล่านั้นด้วยเราก็สามารถหลุดพ้นจากการเป็นทาสหรือเป็นคนที่ติดตามคนไม่เป็นเรื่องเหล่านั้นนั่นเองดาวิดจึงทูลขอต่อพระเจ้าว่าโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงป้องกันข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอให้พ้นจากคนพวกนี้ก็คือคนที่หลอกลวงคนที่พูดจาไม่อยู่ในร่องในรอยคนที่พูดจาเพื่อชักนำให้เราหลงผิดพระเจ้าจะทรงปกป้องเราให้หลุดพ้นหรือให้รอดพ้นจากคนเหล่านี้อย่าคบค้าคนที่พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยเหล่านั้นเพราะคนพวกนี้เป็นอันตรายและนำความเดือดร้อนไม่มีวันสิ้นสุดพระเยซูคริสต์จึงเรียกคนประเภทนี้ว่าคนหน้าซื่อใจคดก็คือคนที่พูดจาโดยไม่มีความอายในสิ่งที่ตัวเองพูดแม้ว่าจะพูดจาแบบไม่เป็นความจริงก็ตามพระเยซูคริสต์ทรงเรียกว่าคนหน้าซื่อใจคดคำคำนี้หมายถึงคนที่สวมหน้ากากหรือคนที่สวมหัวโขนในการแสดงละครหรือแสดงโขนนั่นเองหรือหน้ากากที่เป็น The Masked Singer ที่พวกเราชอบติดตามและชอบฟังนั่นแหละครับเมื่อคนที่ร้องเพลงออกมาจากหน้ากากต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะคนที่อยู่หลังหน้ากากเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเสียงเขาเพราะเหมือนกับที่เขาร้องนั้นหรือเปล่าหน้ากากที่อยู่เบื้องหน้านั้นน่ะปกคลุมเขาไว้เพราะฉะนั้นเขาแสดงออกได้เพราะไม่มีใครเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเราก็เลยอยากจะรู้ว่าคนที่อยู่หลังหน้ากาก The Masked Singer เนี่ยเป็นใครหน้ากากหรือหัวโขนเนี่ยมันไม่ได้มีอารมณ์หรือความรู้สึกใดๆเพราะมันปกปิดปิดบังซ่อนเร้นตัวตนที่แท้จริงของคนที่อยู่หลังหน้ากากนั้นนั่นเองแต่ปากกับลิ้นที่ซ่อนอยู่หลังหน้ากากต่างหากที่เอื้อนเอ่ยวาจาหรือร้องเพลงจะไพเราะเพราะพริ้งหรือจะพูดจาหวานหูจะหลอกลวงโกหกมดเท็จอย่างไรไร้ความจริงยังไงไม่มีใครรู้เพราะมันปิดบังซ่อนเร้นไว้อยู่หลังหน้ากากเราจึงจะต้องกระชากหน้ากากนั้นออกมาเพื่อจะได้พบเห็นตัวตนที่แท้จริงและถ้าหากว่าเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงแล้วคนหน้าซื่อใจคดจึงเป็นคนที่คบไม่ได้เพราะมีหน้ากากบังหน้าแต่ตัวตนที่แท้จริงนั้นคิดคดทรยศและโกหกหลอกลวงปลิ้นปล้อนไม่มีวันสิ้นสุดเพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงเรียกคนที่โกหกหลอกลวงคนที่พูดจา อย่างไม่อยู่ในร่องในรอยคนที่ทำให้ผู้อื่นหลงผิดเนี่ยว่าเป็นคนหน้าซื่อใจคดคือหน้าเนี่ยซื่อตรงแต่จิตใจนั้นคดเคี้ยวไม่สามารถที่จะหาทางกลับมาถึงความถูกต้องนั้นได้คนหน้าซื่อใจคดจึงคบไม่ได้พระเยซูทรงยกคำกล่าวของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ที่ว่าประชาชนเหล่านี้ให้เกียรติเราแต่ปากแต่จิตใจของเขาห่างไกลจากเราเขานมัสการกราบไหว้เราโดยหาประโยชน์มิได้ด้วยเอาบทบัญญัติของมนุษย์มาอวดอ้างว่าเป็นพระดำรัสสอนของพระเจ้าก็คือคนเหล่านี้เนี่ยนมัสการพระเจ้าแต่เพียงภายนอกหรือเป็นแต่เพียงพิธีกรรมเท่านั้นคล้ายๆกับมือถือสากปากถือศีลปากกับใจไม่ตรงกันพระเจ้ารู้พระเจ้าทรงทราบว่าเบื้องลึกในหัวจิตหัวใจของแต่ละคนนั้นคิดอะไรอยู่ไม่มีความรู้ซึ้งถึงความหมายที่แท้จริงของการที่มากราบไหว้นมัสการพระเจ้าหรอกจิตใจก็ยังคดเคี้ยวเลี้ยวลดไม่มีวันสิ้นสุดเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าไม่ทรงพอพระทัยพระเจ้าก็จะปฏิเสธสิ่งที่เขานำมาถวายพระองค์ด้วยซ้ำไปอย่างที่ท่านอาโมสซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะอีกท่านหนึ่งบอกว่าแล้วในที่สุดพระเจ้าก็บอกว่าเอาสิ่งที่ท่านทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายนำมาถวายนั้นออกไปให้พ้นเราเสียงเพลงที่ร้องถวายสรรเสริญเรานั้นก็ให้มันหมดไปซะเพราะพวกท่านทั้งหลายเอาของมาถวายมากราบไหว้นมัสการร้องเพลงชื่นชมสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้านั้นก็เป็นแต่เพียงเปลือกนอกเป็นแต่เพียงภายนอกแต่หัวใจภายในจริงๆเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดอย่างนั้นหรอกเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่พอพระทัยพระเยซูคริสต์จึงสอนอย่างนี้ว่าสิ่งที่ออกมาจากปากก็จะต้องออกมาจากใจสิ่งนั้นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินความคิดชั่วร้ายการฆาตกรรมการผิดผัวผิดเมียการล่วงประเวณีการลักขโมยการเป็นพยานเท็จการพูดหมิ่นประมาทเหล่านี้เนี่ยมักจะออกมาจากใจสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่ซึ่งจะรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อนไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินอันนี้อาจจะเกิดความเข้าใจที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับบอกว่าพระเยซูคริสต์บอกว่าไม่จำเป็นต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารไม่ใช่นะครับการที่พระเยซูคริสต์ตรัสอย่างนี้เนี่ยบอกว่าคนที่ล้างมือก่อนที่กินข้าวเนี่ยก็บางทีล้างไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าการที่เรากินข้าวเนี่ยข้าวจะมีคุณค่าทางอาหารก็ต่อเมื่อเรากินสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการล้างมือแล้วก็กินสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ล้างมือแล้วกินเหล้าล้างมือแล้วก็กินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยมันก็ไม่ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอนั่นเองเพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องของการพูดเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับและเมื่อพูดถึงคนหน้าซื่อใจคดอีกทีหนึ่งเมื่อคนหน้าซื่อใจคดเนี่ยก็เป็นคนที่คบไม่ได้ใกล้เคียงกับคำพังเพยหรือสำนวนแบบไทยๆที่ว่าคดในข้องอในกระดูกหรือหน้าไหว้หลังหลอกลิ้นสองแฉกหรือปลิ้นปล้อนหรือปากกับใจไม่ตรงกันหรือปากว่าตาขยิบหรือปากปลาใสน้ำใจเชือดคอหรือบางทีใน ภาพยนตร์จีนนะครับหนังกำลังภายในเรามักจะได้ยินคำว่าซ่อนคมดาบไว้ในรอยยิ้มเป็นต้นผมไม่เชื่อว่านิสัยเหล่านี้เนี่ยเป็นมาโดยกำเนิดหรือเป็นกรรมพันธุ์แต่น่าจะเป็นกมลสันดานที่ถูกปลูกฝังหล่อหลอมมาจากครอบครัวหรือคนรอบข้างหรือประสบการณ์ชีวิตมากกว่าทำจนเป็นนิสัยและไม่เห็นว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันผิดแล้วก็ใครจะเดือดร้อนก็ไม่ได้สนอกสนใจอะไรเลยทำจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องปกติไปนิสัยเช่นนี้ยังไงก็ตามสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หากมีจิตสำนึกและมีคุณธรรมกำกับอยู่และขอให้พระผู้เป็นเจ้าทรงชำระล้างจิตใจที่คดในข้องอกระดูกให้ออกไปแล้วเราจะดำเนินชีวิตตรงไปตรงมาในสิ่งที่ถูกต้องจริงใจและจริงจังนั่นเอง
ใจ แม้จะสับสนเพียงใด ยัง เข้าในนิเวศพระองค์ เพื่อทูล สิ่งที่ซ่อนเร้นในใจ คอยฟัง พระคำที่หนุนกำลัง ขอ วางใจพึ่งพระเยซู ทรง เมตตาเหล่าผู้รอคอยประทาน สิ่งดีตามน้ำพระทัย ชูใจ ฟื้นฟูจิตหนุนนำไป ข้า จะเปล่งเสียงสรรเสริญ ต่อพระองค์ข้าจะเดินด้วยสิ้นสุดใจ ขอ เชิดชูพระนามพระองค์ ผู้เป็นความหวังความมั่นคง เปี่ยมด้วยความงดงามซื่อตรง ใจ แม้จะสับสนเพียงใด ยัง เข้าในนิเวศพระองค์ เพื่อทูล สิ่งที่ซ่อนเร้นในใจ คอยฟัง พระคำที่หนุนกำลัง ขอ วางใจพึ่งพระเยซู ทรง เมตตาเหล่าผู้รอคอยประทาน สิ่งดีตามน้ำพระทัย ชูใจ ฟื้นฟูจิตหนุนนำไป ขอ จะเปล่งเสียงสรรเสริญ ต่อพระองค์ข้าจะเดินด้วยสิ้นสุดใจ ขอ เชิดชูพระนามพระองค์ ผู้เป็นความหวังความมั่นคง เปี่ยมด้วยความงดงามซื่อตรง ตลอดไป
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดร.ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือโทรศัพท์ 053-242-654 ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ